มาแล้วค่ะสำหรับใครมองหา MU-X มือ 2 วันนี้พาอัปเดตสต็อก MU-X มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกมากกว่า 20 คัน และที่สำคัญรถสวยเกรด A ดอกเบี้ยถูก ใครมองหา MU-X มือ 2 ไว้ใช้งานห้ามพลาดในคลิปเต็ม เดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดราคา rate ผ่อน ชอบคันไหนโทรหาหนูได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ในช่องนุชรถครอบครัวมือสองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดต MU-X มือสองนะคะ บอกเลยว่ารถเกรด A แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะนุชมีรถนะคะครอบครัว 7 ที่นั่งกับ Isuzu MU-X มาฝากพี่ๆทั้งหมด 6 คัน และบอกเลย 6 คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ รถหมดสัญญาเช่านะคะ รถหมดประจำการมานะคะ มีทั้งหมด 26 คัน แต่วันนี้คัดมาให้ดู 6 คันสวยๆเลยนะคะคุณพี่มีคันไหนน่าใช้งานบ้าง ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วย เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียด rate ผ่อนและราคานะคะแล้วก็ดูสภาพคร่าวๆนะคะว่ามีคันไหนน่าใช้งานแบบไหนกันบ้างนะคะฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยและชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดคันแรกกันก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะเป็น Isuzu MU-X นะคะ 3.0 Navi นะคะเป็นรถปี 2018 นะคันนี้บอกเลยเป็นรถหน่วยงานมาเช่นเดียวกันนะคะ ราคาคันนี้ขายเพียงแค่ 669,000 บาทนะคะไมล์ใช้งาน 150,000 โลนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมาผ่อนต่อเดือนแค่ 11,500 บาทเท่านั้นนะคะกับ MU-X โฉมนี้ อยากได้ MU-X 7 ที่นั่งไว้ใช้งานเครื่องยนต์ 3.0 นะคะคันนี้ผ่อนเบาๆเลย แล้วก็ราคาค่อนข้างดีนะคะ 669,000 บาทเท่านั้นเลย เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์ โครงสร้างหลักเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมานะคะสภาพโดยรวมคันนี้บอกเลยว่ายังสวยเดิมแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ อยากดูรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมหรือว่าอยากดูภายในแต่ละคันคันไหนสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี่เลยด้านหลังอยู่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพที่สมบูรณ์นะคะพี่ๆค่ะฝากไว้ด้วยนะ ถ้าใครอยากได้เป็นรถ MU-X มือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะคุณพี่ที่เพชรยนต์นะคะมีให้เลือกมากกว่า 20 กว่าคันนะสำหรับ MU-X นะคะแต่วันนี้คัดมาให้ดู 6 คันสวยๆเลยนะคะผ่านไป 1 คันค่ะคุณพี่ และคันถัดมาเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นรุ่นเดียวกันเช่นเดียวกันนะคะคุณพี่ขาคันนี้ 3.0 Navi 669,000 ปี 18 ไมล์140,000ค่ะ คันนี้ก็บอดี้โครงสร้างสวยเดิมเช่นเดียวกันนะคะรับประกันโครงสร้างมาให้แล้ว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมานะคะ ต่างกันแค่เลขทะเบียนอย่างเดียวค่ะพี่ๆขาเลือกได้เลยชอบทะเบียนไหนถูกโฉลกกับทะเบียนไหนนะคะ จัดได้เลยเพราะตัวรถสวยเหมือนกันโครงสร้างหลักเดิมเป็นรถหน่วยงานมาจากล็อตเดียวกันนะคะ คุณพี่ขาไฟหน้านะคะอยู่สภาพเดิมเลยนะนี่นะคะไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเหลี่ยมสันอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะบันไดเหยียบขึ้นทั้งสองข้างสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะสี เหลี่ยมสันเห็นได้ชัดเลย ภายในคันนี้ได้เป็นคุมโทนสีเบจนะคะทั้ง 6 คันที่พาชมนะคะ ภายในสีเบจทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นตัวเดียวกันล็อตเดียวกัน ด้านหลังไม่มีการโดนชนโดนบุบมานะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย สนใจรายละเอียดนะคะ โทรสอบถามได้เลยคุณพี่ขาที่เบอร์โทรด้านล่างเช่นเดียวกัน และยังได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.49% นะคะอยากได้รถมือ 2 ไว้ใช้งานอยากได้รถ 7 ที่นั่ง ติดต่อได้เลยนะคะ รถสวยเกรด A พร้อมดอกเบี้ยถูกนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อได้เลย และคันถัดมาค่ะคุณพี่ขาคันนี้ล็อตเดียวกันเหมือนกันเลยต่างกันแค่ทะเบียนเช่นเดียวกันนะคันนี้ตัวรถยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะ 3.0 เนวิคันนี้ปี 18 ไมล์ 110,000 โลนะคะกับราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะคะ 679,000 บาท เพราะว่าได้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 110,000 โลเท่านั้น ชอบคันไหนแจ้งอยากได้ไมล์ประมาณไหนแจ้งได้เลย เพราะว่าที่พาดูเมื่อกี้นะคะ จะมีไมล์150,000ไมล์140,000ไมล์101,000นะคะคันนี้ก็ได้ไมล์101,000ไมล์น้อยไปใช้งานนะคะ ไฟหน้าอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเหลี่ยมสัน อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ กับตัว 3.0 เนวิไว้ใช้งาน เป็นรถ7ที่นั่งที่ผ่อนเบาๆเลยคุณพี่นะคะ คันนี้นะคะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ เพราะว่าราคาดีดขึ้นมานิดนึง 2 คันนู้นจะเป็น 11,500 คันนี้ 12,000 นะคะไหวแบบไหนชอบแบบไหนจัดได้เลยค่ะคุณพี่สวยทุกคันนุชคัดมาให้แล้วนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แต่ละคันสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะพี่ๆสามารถ inbox เข้ามาหลังบ้านได้เลยนะคะ บอกเลยว่าพาดูวันนี้สวยทุกคันคัดมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังอะสภาพยังสวยเดิมแบบนี้อยู่ ไม่มีการโดนชนโดนบุบนะคะ อยู่สภาพเดิมอยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ดอกเบี้ย 2.49% เท่านั้นค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ประวัติเครดิตดีคืออะไรนะคะมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ลูกค้าก็สามารถเป็นคนที่มีประวัติดีได้แล้วนะคะ อยู่ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็คันถัดมาค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะคะ สวยๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 3.0 เนวิเหมือนกันเลยนะคะ ได้เป็นรถปี 2018 ไมล์ 105,000 กิโลราคา 679,000 บาทนะคะ คันนี้ได้ไมล์น้อยสุดเลยนะ ไมล์ใช้งาน 105,000 โลนะคะ มิวเอ็กซ์ 3.0 นะเป็นตัวปี 18 นะคุณพี่คันนี้สภาพก็คือสวยเดิมเหมือนกันนะอยู่สภาพเดิมๆเลยนะคะรถนี้มีเข้ามาทั้งหมด 26 คัน วันนี้คัดมาให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ สวยๆเดิมๆเลยคุณพี่นะคะ โป่งซุ้มล้อสภาพเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะบันไดเหยียบขึ้นอยู่สภาพเดิมตัวรถนะคะ สีเดิมโรงงานมาดูรถได้เลยโป่งซุ้มล้อไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ สวยๆเดิมๆไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ใครมองหามิวเอ็กซ์มือสองสามารถจัดได้เลยค่ะคุณพี่ขาที่พาชมวันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแน่นอน ดอกเบี้ย 2.49 เช่นเดียวกันนะคะคันนี้ไมล์ 105,000 โล ปี 2018 กับราคาแค่ 679,000 บาทค่ะพี่ๆขาสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะ และถัดไปเลยถัดมาคันนี้นะคะเป็นตัวล็อตเดียวกันเหมือนกันนะคะ 3.0 เนวิคันนี้นะคะปี 2018 ไมล์ 117,000 กิโลนะคะราคา 679,000 บาทค่ะคุณพี่ขาคันนี้ก็สภาพยังสวยเดิม โคมไฟหน้ายังไม่มีขึ้นเหลืองแตกร้าวนะคะเดิมๆโรงงานเลย 679,000 นะคะสนใจถูกโฉลกคันไหนนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูอีกแล้วกันเพราะว่านะคะ เพิ่มให้แล้วกันนะเผื่อพี่ๆอยากได้ในส่วนของตัวรถสวยเกรด A ไว้ใช้งานนะคะเดี๋ยวนุชพาชมกันนี่นะคะด้านหลังตัวรถก็จะมีแบบสวยๆเลยไม่มีการโดนชนโดนบุบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะติดจองแล้วปี 2021.22 นะคะคันนี้อ่ะด้านนี้ก็เลยค่ะพี่ๆขานี่นะคะด้านหลัง มิวเอ็ก นะคะมัดรวมมาให้แล้วที่เพชรยนต์นะคะมีให้เลือกมากกว่าเกือบ 20 คันเลยนะสำหรับตอนนี้ถ้าสนใจแบบไหนสอบถามได้สีดำมีนะคะคันนี้เป็นตัว สีดำเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว 1.9 นะคะคันนี้เป็นตัว 1.9 ไมล์หลักหมื่นนะถ้าจำไม่ผิดนะคะเพราะว่าสคบไม่มีสีดำเราก็มีให้เหมือนกันถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้เลยพี่ๆค่ะคันนี้สภาพยังสวยนะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะเป็นล็อตเดียวกันกับเมื่อกี้เลย 3.0 เนวิ 669,000 ปี 18 ไมล์ 160,000 ค่ะคันนี้ก็ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์อยู่นะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะสวยๆเลยเริ่มต้นนะคะผ่อนเดือนละเพียงแค่ 10,000 นะคะ 11,500 เท่านั้นนะคะหรือจะเป็นคันนี้ 1.9 Dionic 819,000 นะคะเป็นรถปี 2020 ไมล์หลักหมื่นค่ะคุณพี่ 59,000 กิโลปี 2020 นะคะคันนี้เป็นตัว 1.9 Dionic นะคะใครอยากได้รุ่นประหยัดน้ำมันก็จัดได้เลยค่ะสภาพสวยมากๆคันนี้นะคะแล้วก็นี่เลยอีกหนึ่งคัน 3.0 Nivi นะคะคันนี้ 679,000 นะคะปี 2018 เหมือนกันเลยนะคะต่างกันแค่เลขไมล์นะคะคันนี้ได้ไมล์อยู่ที่ 110,000 โลค่ะพี่ๆขาถ้าสนใจสามารถ inbox สอบถามได้เลยนะอ่ะนี่สภาพยังสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของคันนี้นะคะ 1.9 Dionic 799,000 ปี 20 ไมล์ 150,000 สีดำมีมาเพิ่ม 1 คันแล้วจอดอยู่เรียงกันตรงนี้นะคะสีดำตอนนี้จะมีอยู่แค่ 3 คันนะคะพี่ๆขานี่เลยสีดำคันนี้ 1.9 Dionic ปี 20 ไมล์ 150,000 จัดได้เลย 799,000 นะคะหรือจะเป็นอีก 1 คันคันนี้ 1.9 Dionic เช่นเดียวกันนะคะ 759,000 โอ้โหคุณพระคันนี้เครื่องยนต์ 1.9 ราคา 759,000 บาทเท่านั้นนะคะสนใจรายละเอียดสอบถามได้เลยปี 19 ไมล์ 130,000 ค่ะคันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะ ชอบคันไหนที่พาชมนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะพี่ๆขากับ มิวเอ็กซ์ มือ 2 รถสวยเกรด A รถหน่วยงานประวัติศูนย์ชอบคันไหนจัดมาผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 11,500 บาทเท่านั้นราคาเริ่มต้น 69,000 บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.49% ออกได้ทุกอาชีพค่ะคุณพี่ขาสนใจเดียการจัดไฟแนนซ์หรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม โทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมิวเอ็กซ์มือสองหรือว่ารถครอบครัวมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ